Eager of Know จะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปค้นความลับที่หลายคนยังไม่รู้ เกี่ยวกับพระเครื่องวัดประสาทบุญญาวาสปี สองห้าศูนย์หก คำสั่งเบื้องบน นิมิตลับ ภารกิจเร้นลับของพระอาจารย์ทิมวัดช้างให้ พระเครื่องที่ล้อมรวมพลังอิทธิฤทธิ์ของเหล่าเกจิ ระดับอเวนเจอร์แห่งพุทธคมไทย สะสมพุทธคุณ สะสมมงคลชีวิต กายดี วาจาดี ใจดี ศรัทธามี ชีวิตรุ่งเรือง ที่นี่ Eager of Know ถ้าคุณกำลังมองหาของดี ของแท้ ของขลังเสริมดวง เข้าไปชมพระแท้ได้ที่ชุมชนของเรา Eager of Know หรือแอดไลน์ที่ แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที ย้อนกลับไปกว่า หกสิบ ปีที่ผ่านมา ไม่มีใครคาดคิดเลยว่า พระเครื่องหนึ่งรุ่นจะถือกำเนิดจากนิมิต ไม่ใช่แค่นิมิตธรรมดา แต่เป็นคำสั่งเบื้องบนจากหลวงปู่ทวด องค์อริยะผู้มากด้วยอิทธิฤทธิ์ ในยามดึกสงัด ณ วัดช้างให้ พระอาจารย์ทิม เจ้าอาวาสในยุคนั้น ได้เห็นนิมิตเร้นลับ เสียงจากเบื้องบนดังกังวานในจิต
วัดหนึ่งในเมืองหลวงถูกไฟเผา ต้องไปฟื้นให้กลับคืน
รุ่งเช้าพระอาจารย์ทิมออกเดินทางตามนิมิต ทั้งที่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวัดไหนอยู่ที่ใด จนกระทั่งมาถึงกรุงเทพ ท่านได้พบว่าวัดประสาทบุญญาวาสถูกไฟเผาทำลายพระอุโบสถและศาสนสถานอย่างหนัก ที่นั่นเองท่านได้พบกับพระครูสมุห์อำพล เจ้าอาวาสครั้งแรก จากไฟเผากลายเป็นไฟศรัทธาจุดเริ่มภารกิจฟื้นฟูวัดด้วยพุทธคุณ กำเนิดของพระเครื่องในตำนาน พระเครื่องที่สร้างด้วยนิมิต เสกด้วยพลังแห่งศรัทธา และปลุกให้ตื่นด้วยอิทธิฤทธิ์ของเหล่าเกจิ ระดับอเวนเจอร์แห่งพุทธาคมไทย ในการสร้างพระครั้งนี้ พระครูสมุห์อำพล เจ้าอาวาสวัดประสาทบุญญาวาส ได้รวมมวลสารศักดิ์สิทธิ์ผงพุทธคุณต่างๆ และแร่วิเศษนานาชนิด จากเกจิอาจารย์ดังหลายท่าน เพื่อเสริมฤทธิ์พระรุ่นนี้ เช่น ผงสมเด็จวัดบางขุนพรหมกรุเจดีย์ใหญ่ ว่านแร่ดินกากยายักษ์ใช้สร้างหลวงปู่ทวดรุ่นแรกปี สองสี่เก้าเจ็ด ผงวิเศษสมเด็จโตวัดระฆัง ผงพระกรุวัดสามปลื้ม ผงเก่าหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วผงหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ผงพระกุวัดพลับ ผงสมเด็จกรุวัดใหม่อมตรส ผงการสร้างพระเครื่อง ยี่สิบห้า ศตวรรษ ดินสังเวชนียสถาน และของวิเศษที่หายากจากบุคคลสำคัญอีกมากมาย พระดีต้องมีพลังปลุกเสกที่แท้จริง พระวัดประสาทปี สองห้าศูนย์หก นี้ คือปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ระดับประเทศของวงการพระเครื่องไทย รวมพลังการปลุกเสกเกจิระดับอเวนเจอร์แห่งพุทธคมที่มีชื่อเสียงและโด่งดังในสมัยนั้น ร่วมพุทธาภิเษกถึงขนาดที่ว่าไม่มีที่นั่งในอุโบสถจนต้องโยงสายสิญจน์มานอกโบสถ์แล้วนั่งปลุกเสกกันเลยทีเดียว สำหรับพระเกจิอาจารย์ที่เรืองเวทระดับตำนานยุคทองของพระเครื่อง เช่น หลวงปู่ทิมวัดช้างให้ ผู้มีนิมิตพลังหลวงปู่ทวดสายใต้ หลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์วัดสวนขัน เทพเจ้าแดนใต้ อธิษฐานจิตแรงระดับเทพ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม เกจิสายเมตตามหานิยมชื่อดัง หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี เกจิสายสมาธิขั้นสูง สุดเข้มขลังเหนียวสุดในยุค หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ เจ้าตำรับยันนะโมพุทธายะห้ามตายห้ามจน หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก ขลังระดับหนังเหนียวยิงไม่ออกเมตตาแรง หลวงพ่อเต๋วัดสามงาม เจ้าตำรับไสยเวทเครื่องรางวัดสามงาม หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ สายเมตตาคุ้มครองสูงอธิษฐานแรง สำหรับเกจิระดับขุนพลพระสายเหนือสายกลางผู้ปลุกเสกวัตถุมงคลดังทั่วประเทศมากมาย อย่างเช่น หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่สุพรรณบุรี หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว นครปฐม หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามชัยนาท หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองสิงห์บุรี หลวงปู่เฮียงวัดป่าอรัญญิกาวาสชลบุรี หลวงพ่อเนื่องวัดจุลามณีสมุทรสงคราม หลวงพ่อกีวัดหูช้างนนทบุรี และระดับครูบาอาจารย์สายท้องถิ่นที่พุทธคุณดีมีประสบการณ์มากมาย อย่างเช่น หลวงปู่บุตรดาวัดกลางชูศรีสิงห์บุรี หลวงพ่อถินวัดป่าเลไลสุพรรณบุรี หลวงพ่อครื้นวัดสังโฆสิตารามสุพรรณบุรี หลวงปู่นาควัดระฆังโคสิตาราม กรุงเทพมหานคร หลวงปู่เขียววัดหลงบนจังหวัดนครศรีธรรมราช และนี่คือตัวอย่างพระเกจิอาจารย์ที่มาร่วมพุทธาภิเษกในพิธีนี้ นี่ไม่ใช่การเสกธรรมดา แต่เป็นการปลุกพระด้วยญาณจิตและพลังคำสั่งเบื้องบน ภารกิจเร้นลับของพระอาจารย์ทิมวัดช้างให้ จากนิมิตเจตนาบริสุทธิ์สู่พลังศรัทธาแห่งพุทธคมไทย ซึ่งในครั้งนี้ได้มีการจัดสร้างพระเครื่องวัดประสาทปี สองห้าศูนย์หก หลายพิมพ์มากมาย รวมทั้งพิมพ์พระสมเด็จนี้ด้วยเช่นกัน สำหรับพระสมเด็จวัดประสาทบุญญาวาสปี สองห้าศูนย์หก เนื้อขาวนี้ มีลักษณะเป็นพระพุทธนั่งขัดสมาธิบนฐานสามชั้น ซุ้มโค้งสวยงาม ด้านหลังเรียบหรือมีรอยไม้กระดาน ขอบองค์ตัดหยาบเพราะใช้ไม้ตัด เนื้อผงหยาบสีขาวนวลผสมผงวัดระฆังและบางขุนพรหม พระสมเด็จวัดประสาทบุญญาวาสปี สองห้าศูนย์หก นี้ ของขลังศักดิ์สิทธิ์ที่หลายคนมีไว้ติดตัวแล้วชีวิตเปลี่ยน บางคนบูชาแล้วค้าขายคล่อง บางคนเจรจางานใหญ่สำเร็จ บางคนรอดตายจากอุบัติเหตุรุนแรงอย่างไม่น่าเชื่อ ถ้าคุณกำลังเผชิญช่วงชีวิตที่ไม่แน่นอน ถ้าคุณต้องการสิ่งที่เป็นหลักแห่งศรัทธา และถ้าคุณได้ฟังมาจนถึงตรงนี้ พระสมเด็จวัดประสาทบุญญาวาสปี สองห้าศูนย์หก ไม่ใช่แค่บูชา แต่คือพลังป้องกัน ภาวนา และผลักดันชีวิตให้รุ่งเรือง ปาฏิหาริย์ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มาจากเจตนาแห่งการสร้าง และบารมีของพระเกจิทั่วประเทศ อยากได้องค์แท้เช่าบูชาได้ที่ชุมชน Eager of Know หรือแอดไลน์ที่ แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที หรือร่วมประมูลเช่าบูชาพระเครื่องเครื่องรางของแท้แบบต่างๆได้ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์และมงคลแห่งชีวิต กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Eager of Know ไว้ด้วยนะคะ เชื่อไหม ทุกคนที่บูชาองค์นี้ ไม่มีใครล้มเหลวในชีวิต